มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ค่ะ นายสมศักดิ์ เจริญไพฑูรย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้จังหวัดพิจารณาการจ่ายเงินสำรองจ่ายของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย พร้อมจัดสิ่งของพระราชทาน โดยสนองพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากโดยเบิกจ่ายตามหลักเกณฑ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้แก่นายแสวงเปี่ยมระลึกบ้านเลขที่ สิบแปดทับสอง หมู่ สี่ และนางชาลิตานาคหล่อบ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ หก ตำบลท่าเจ้าสนุก อำเภอท่าเรือรวมสองครัวเรือน ผู้เดือดร้อนจำนวน เจ็ด คน ต่อจากนั้นนายสมศักดิ์ เจริญไพฑูรย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินทางไปบ้านผู้ประสบภัยหมู่ ห้า ตำบลขวัญเมือง อำเภอบางปะหัน เพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย จากเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยจำนวน สาม ครัวเรือน มีผู้เดือดร้อนจำนวน สิบสาม คน โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้ความช่วยเหลือจัดซื้อเครื่องครัว เครื่องนอน มอบให้กับผู้ประสบภัยเพื่อเป็นการปลอบขวัญและให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัย